สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มระดับ cool boss สอนสีน้ำจะมานำเสนอชิ้นงานที่มีชื่อว่าหมอนอิงอเนกประสงค์ค่ะ
แนวคิดนะคะก็คือหมอนอิงอเนกประสงค์ที่ทำมาจากหลอดค่ะ โดยปัญหาขยะที่มากเกินจำนวนจากชุมชนค่ะ เช่น ขยะจากขยะในชุมชน ขยะจากร้านค้าค่ะทำให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจที่จะลดขยะหลอดนำมารีไซเคิลเป็นหมอนอิงอเนกประสงค์ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัสดุที่ใช้ค่ะ วัสดุที่ใช้ก็คือหลอดพลาสติกเหลือใช้และเศษผ้าค่ะ เลือกใช้วัสดุเหล่านี้นะคะ เพราะว่ามีจำนวนมากและหาได้ง่ายค่ะ ความคิดสร้างสรรค์และความสวยงามนะคะ คือเป็นงานฝีมือขนาดเล็กและมีความอเนกประสงค์ค่ะ
โดยที่วิธีการใช้งานนะคะ จะเป็นหมอนอิงอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถใช้หนุนหัว แล้วก็รองคอค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือรองเอว ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ จะเป็นการนำหลอดพลาสติกที่ใช้แล้ว มายัดเป็นไส้หมอน โดยทั่วไปพลาสติกชนิดนี้จะย่อยสลายยากค่ะ แล้วการนำมาทำในลักษณะนี้จะเป็นการช่วยลดพลาสติกค่ะ และการนำเศษผ้าเหลือใช้นะคะ ก็คือจะนำมาทำเป็นปลอกหมอนค่ะ โดยปกติเศษผ้าพวกนี้เนี่ยจะโดนทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ และการนำมาใช้ใหม่ในลักษณะนี้ยังเป็นการสนับสนุนระบบหมุนเวียนเศรษฐกิจค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ